นี่ครับผม โอ้ได้ตัวครับผมนี่ครับผมได้ตัวครับผมได้ตัวครับผมโอ้โหสุดยอดผมสุดยอดสุดยอด โอ้ตื่นเต้นมากนี่ เอฟ ซี เห็นไหม นี่ครับผม สวัสดีครับผมเฉลียวคนบ้านนอกเช้านี้ก็ออกมานะครับดูกับดักกบครับผมนะครับ จากเมื่อวานเนาะที่ได้ไปตัวหนึ่งนะครับวันนี้ก็ ดักข้ามคืนนะครับ มาดูตอนเช้าจะได้หรือเปล่านะครับผมไปลุ้นด้วยกันไปครับ ครับตอนนี้ก็บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ ประมาณนี้ ดักไม่กี่หลังครับผมนะครับดักเมื่อวาน เมื่อวานดักเสร็จก็ได้ไปตัว แต่ไม่รู้ว่าเช้านี้จะได้สักตัวหรือเปล่านะครับ หน้านี้ก็หาดักตามหนองน้ำนะครับตามที่เป็น อ้าว เอฟ ซี โอ้โห หลังนี้เมื่อวาน เอฟ ซี นะครับเห็นไหมครับ เมื่อวานนะครับผมนะครับ เมื่อวานที่ได้ไปตัวหนึ่งตรงนี้นะครับผม เอฟ ซี จำได้ไหมครับที่ผมลงคลิปให้ดูเนาะ นะครับ นี่ครับผม อือหือตัวใหญ่มากเลยวันนี้นะครับเช้านี้ครับผมนี่ครับ น่าจะติดนานนะครับแต่ว่ายังใช้ได้ครับผมนี่ครับ เนี่ย โอ้โห หลังนี้หมานสองตัว เมื่อวานดักเสร็จก็ได้ไปตัวหนึ่ง นะครับ เช้านี้ก็ได้ตัวใหญ่ ดูสิครับใหญ่มากโอ้โห สุดยอด มาแล้วครับ ส่วนหลังนี้นะครับไม่ทำงาน นะครับเหยื่อยังอยู่เหมือนเดิม เอา จะโยนกลับทิ้งอีก โห ใหญ่จริงๆ ไปครับ ดูหลังต่อไปครับผม นะครับถ้าเป็นหน้า อ่า ในนาข้าวเนาะที่ว่า น้ำมันรวมนะครับผมนะครับเป็นหนองนะครับที่อยู่เป็นตามมุมนานะครับ จะดักง่าย เพราะว่ากบมันจะ ไม่กระจายไปทั่วนะครับเราจะดักง่ายแต่ถ้าน้ำเยอะนะครับก็จะยากหน่อยเพราะกบมันหากินไปทั่วนะครับ เนี่ยถ้าเป็นหนองน้ำแบบนี้นะครับก็ดักได้นะครับผม กลางคืนนะครับมันจะออกมาให้เห็นแต่ตอนกลางวันเราจะไม่เห็นนะครับกลางคืนมันก็จะอาศัยอยู่ตาม พุ่มไม้บ้างอะไรบ้างเนาะตาม ตามรูนะครับกลางคืนมันก็จะออกมานะครับ โอเคครับเดี๋ยวถ่ายยาวๆเลยครับผมเช้านี้เนาะ ถ่ายให้ซีดูยาวๆเลยว่าผมดักตรงไหนบ้างนะครับ อีกสามหลัง เอฟ ซี นะครับอีกสามหลัง เนี่ยนกกาเยอะมาก กลัวอย่างเดียวนะครับนกกาจะเอาก่อน ครับถ่ายแบบยาวๆครับผม เป็นยังไงหลังนี้ เอ้าหลังนี้กลับผมหายครับผม กลับหายนะครับ เฮ้ย โอ้ได้ตัวครับผมนี่ครับผมนี่ครับผม นี่ครับ ดูสิครับนี่ฮะ สุดยอดนี่ครับวิธีหากินแบบง่ายๆเนาะขอให้มีกับดักหนูนะครับ แต่เราจะไม่ได้ตัวเป็นนะครับเราจะได้กบที่มันตุยนะครับ ถ้าอยากได้ตัวเป็นก็ เอาขวดพลาสติกนะครับที่ผมทำให้ดูเนาะเอามาดัก นะครับ ท่านจะได้ตัวเป็น แต่ถ้าดักแบบนี้ก็คือดักเอาไปทำกินเลยนะครับ ครับก็ต้องขออภัยท่านที่ไม่ชอบเนาะ ก็เป็นวิถีชีวิตเนาะของคนบ้านนอก ต้องทำมาหากินแบบนี้นะครับ ส่วนท่านที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมนะครับ ส่วนท่านไม่ชอบก็ เลื่อนผ่านเนาะ เพราะผมเองก็หากินนะครับตาม วิถีชีวิตนะครับ ถ้าไม่หากินก็ไม่ได้กินนะครับ บ้านนอกเราก็อย่างนี้แหละครับผม นะครับ โอเคสองแต้มนะครับ ยังเหลืออีกเหลืออีกสองหลังครับผม โอ้โหตัวนี้ใหญ่มากเลย ไปวันนี้ถ่ายยาวๆครับว่าดักตรงไหนบ้าง ก็ดักเสร็จก็ปล่อยไว้อีกสักประมาณสัก อาทิตย์หนึ่งครับผมนะครับแล้วก็มาดักใหม่ได้เนาะเพราะว่ากบมันจะ ลงมาเรื่อยๆนะครับมาอาศัยอยู่ตามหนองน้ำนะครับ เป็นป่าโคกนะครับกบแถวบ้านผมจะอยู่ตามป่าแบบนี้นะครับ นั่นไงมีหมาด้วย ไม่ใช่หมาเอาไปแล้ว กลัวแต่หมานะครับจะคาบกบไปก่อนถ้ามีกบ นั่น สองตัว นกก็เยอะนกกาก็เยอะ รถก็จอดยาก เอฟ ซี ดินมันเละ โอ้โอ้โอ้ เอ้า เอฟ ซี ได้ตัวครับผมได้ตัวครับผมโอ้โหสุดยอดผมสุดยอดสุดยอด โอ้ตื่นเต้นมากนี่ เอฟ ซี เห็นไหม นี่ครับผม ดูสิครับ ดีนะครับ นกกาไม่เอาไปก่อนครับผม นะครับนกกากับหมาไม่เอาไปก่อน นี่ครับผมโอ้โห สุดยอดสุดยอดสุดยอด นี่ครับ ขอให้มีนะครับ ติดดีสุดๆแต่เราจะไม่ได้ตัวเป็นนะครับ กลับห้าหลังนะครับเหลืออีกหลังหนึ่ง โอ้โหดูสิครับสุดยอดของความหมาน ดักเยอะก็ได้เยอะแต่ขอให้มีกบนะครับไม่ใช่ว่า กลับจะดักติดดีไม่มีกบเราก็ไม่ได้นะครับ หมายดักก็ยังมีเยอะครับผมนะครับ แต่มันอยู่ในป่าครับผมเข้าลำบาก นี่ครับรอยรถผมติดเมื่อวาน ดินเละ เป็นไงหลังสุดท้าย อย่าบอกนะว่านกเอาไป อ้าวหลังสุดท้ายไม่ได้ตัวนะครับ เหมือนเดิมแสดงว่าไม่มีตัว เนี่ย หาที่จอดรถครับผม จอดรถไม่มี วันนี้ถ่ายยาวๆให้ เอฟ ซี ดูจนจบ แบบไม่ตัดต่อนะครับ ถ่ายยาวๆเลย ปกติผมจะถ่ายแล้วผมจะตัดให้สั้นๆให้ เอฟ ซี ดูเนาะเพราะว่ายาว เอฟ ซี จะรำคาญมันจะถ่ายยาวๆนะครับ แสดงว่าตรงนี้ไม่มีตัว ก็ถือว่าหมาแล้วครับนะครับสามหลังนะครับ เอ้ย ห้าหลังได้สามตัวนะครับ เนี่ย มันไม่เข้ามา อ้าว เหมือนฝนลงเม็ด เดี๋ยวรออีกสัก อาทิตย์นะครับรอให้กบมันเข้ามาอยู่เนาะ แล้วเราก็มาดักกันใหม่ สุดยอดวันนี้ นี่ครับ ห้าหลังครับผม ห้าหลังสามตัว ไม่ธรรมดาโอ้โห ได้กับข้าวแล้ววันนี้ เมื่อวานอีกตัวหนึ่ง เป็นสี่ตัว นี่ครับ สุดยอด เห็นไหมครับเช้านี้ครับผม ห้าหลังสามตัวนะครับไซส์สวยๆนะครับผมนะครับมีตัวใหญ่ตัวหนึ่งนะครับ ครับ ดักกบนะครับด้วยกับนะครับถ้าเป็นไส้เดือนก็ ตัวหนึ่งนะครับ เกาะได้สองหลังเนาะ แบ่งครึ่งนะครับแต่ถ้าเป็นปลาก็เน้นเป็นปลาตายนะครับ ปลาสับ ไม่ใช่ปลาสับตัดเป็นชิ้นนะครับ ให้มันมีกลิ่นนะครับเริ่มที่จะเน่าเนาะเราก็เอามาดัก แบบนี้ก็ได้นะครับแต่ถ้าเป็นไส้เดือนก็เน้น ไส้เดือนเป็นนะครับ ตัวหนึ่งแบ่งครึ่งนะครับ โอเคครับคลิปนี้ยังไงถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนะครับติดตามดูครับผม สวัสดีครับ